Hello welcome to Bay Watch Bay Watch นี่ต้องมีตูดด้วยนะ <laughs> มีนมมีตูด วันนี้มาดูไซโก้นะครับ เครื่องทั้ง หก ของไซโก้นะครับ เรือนนี้นี่ตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยนะ อันนี้คือ เจ็ด S ยี่สิบหก นะครับ มีวันและวันที่อ่ะไม่เดินนี่นะ ยาวหน่อยเดินไหม จุ๊บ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 อ่ายังเดินอยู่นะครับฝาหลังมองเห็นนะครับ รุ่นนี้ก็ ก็สมัยคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ อ่าแล้วก็ถัดจากนั้นมาเรารู้สึกจะมาซื้อทูน่านะครับ ทูน่าตัวนี้เป็นเครื่อง อ่า สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับ สามสิบหก คือมีมีวันที่นะครับ และวัน ถัดจากนั้นรู้สึกเราจะมาซื้อตัวนี้ คือ Save the Ocean นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Solar V หนึ่งเจ็ดห้า นะครับว่า V หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยเขาไม่ไม่บอกว่าเหลือพลังสำรองเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ทำในไทยถ้าจำไม่ผิด สติกเกอร์ข้างหลังจะเขียนว่า Casing in Thailand แต่เดี๋ยวขณะรีวิวค่อยมาดูรายละเอียดแล้วกัน เอาหงายท้องกล่องนะครับ กี่เรือนละสามใช่ไหมเรือนที่สี่รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ King Seiko นะครับ จริงๆปกติตัวนี้อ๋อตัวนี้เขามากล่อง Save the Ocean เด็ดนี่ไง Save the Ocean เหมือนกันแต่เป็น Save the Ocean รุ่นที่สี่นะครับ รุ่นนี้มันเจ๋งตรงที่ไม่ต้องโมครับ sapphire เรียบร้อย แล้วก็เซรามิกเรียบร้อยนะครับ หน้าปัดนี่หรูเวอร์นะครับ มันมันผสมผสานทั้งด้านเรียบเงาและ sunburst อยู่ในตัวนะครับ หรือเครื่องนี้ก็ ซี อาร์ สามสิบหก เหมือนกัน เครื่องโปรดผมเพราะผมชอบวันและเวลาไอ้วันและวันที่นะครับ หลังจากนั้นก็มาเป็นตัวนี้ซูโม่รุ่นที่สาม ยังไม่ได้เปลี่ยนสายเลยเพราะว่ามีซูโม่ตัวนี้อยู่แล้วก็เลยไม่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 ใส่แต่ตัวนี้นี่อ่าเป็นเครื่อง V หนึ่งเก้าสอง นะครับ V หนึ่งเก้าสอง แต่ตัวนี้ญี่ปุ่น Japan V หนึ่งเก้าสอง นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คู่นี้เป็นเป็นโซล่านะครับ แต่ตัวนี้จะมี F มี E ว่าเต็มเท่าไหร่ <coughs> นะครับ อยู่ได้ประมาณ หก เดือนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายแพงสุด <coughs> ไทยห้างห้างก็ต้อง <coughs> ในห้างก็ต้องมี อ่า สามหมื่นกว่านะครับแต่ว่าหาดูดีๆก็จะมีหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้ sapphire เหมือนกัน แต่ stainless steel นะครับ ซูโม่นะครับ แล้วก็มัน มันมีเสน่ห์จริงๆตัวเนี้ยนะครับ มีเสน่ห์ขนาดที่เขาไปทำ ทำสองรุ่นเลย นะครับ รุ่นหนึ่งมันจะ มันจะเลขมันจะโตๆหน่อยนะ รู้สึกว่าเราจะมีรีวิวแต่ละเรือนแต่ละเรือนอยู่ แต่แล้วเดี๋ยวเราจะมา compare คู่นี้ แต่วันนี้เราจะพูดถึง หก movement นะครับ movement ทั้ง หก ของ ของ Seiko นะครับ ตัวนี้นี่คือ หก อาร์ หก อาร์ สามสิบห้า นะครับ มีแต่วัน พอมันมีแต่วันเนี่ย ก็คือเหมือนกับพวก สี่ อาร์ สามสิบห้า นะครับ สี่ อาร์ สามสิบห้า หรือ เอ็น เอช สามสิบห้า เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ พวกนั้นมันจะเก็บประจุแค่ สามสิบสี่สิบ ชั่วโมง นะครับ อันนี้ได้ถึง เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นลานมันสปริงดีกว่ายาวกว่านะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียบางทีเวลามันจะเดินกระเพื่อม เยอะหน่อยเพราะช่วงสปริงขดเข้าขดออกเนี่ยมันยาวกว่ามันแข็งกว่า แต่ก็ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ตัวเรือนมีเสน่ห์เพราะตรงนี้มันจะดูบางมาก นะครับ อย่างตัวที่ผมใส่อยู่ตัวเนี้ยมันก็ Seiko เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ แต่ไม่ใช่นาฬิกา Seiko เพราะ Seiko ผ่องถ่ายเครื่อง movement ไปให้บริษัทต่างๆ ตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น Steel Dive ตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็น Pagani นะครับ Pagani นี่เราจะเห็นฝาหลังเปิด นะครับ ฝาหลังเปิดมาดูฝาหลังของ Pagani เขาก็จะเขียน เอ็น เอช สามสิบห้า นะครับ โอเค นะครับ ถ้าอยากจะดูฝาหลัง จริงๆ Seiko ถ้าซื้อแบบแบบเปิดฝาหลังก็มีแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมซื้อมันเป็นนาฬิกาดำน้ำสองร้อยเมตรเนี่ยมันเปิดฝาหลังไม่ได้ เปิดฝาหลังอย่างนี้แล้วมันจะน้ำเข้านะครับ มันอด ดำน้ำได้ไม่เท่า นะ เพราะฉะนั้น ก็หกเครื่องนะครับเจ็ดอ่าหกเครื่องแต่ว่าแต่ว่าใน Seiko ในเรือนนี้ กับเรือนนี้นี่มันเป็น เป็น สี่ อาร์ สามสิบหก ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัว สามสิบห้า นี้ผมโชว์จากผมโชว์จากเครื่อง อ่า Mushroom Brand นะครับ <laughs> นาฬิกาดอกเห็ดนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน ห้าหก นาทีก็พอนะครับ อันนี้เป็น preview ของ movement นะครับ movement หลักๆ ก็จะเป็น movement self winding นะครับ หรือที่ ที่ไขลานได้ด้วยตัวเอง หรือเราจะไขลานให้นะครับ แล้วก็ hack ได้คือพอดึงออกมาปุ๊บแล้วมันจะหยุดหมุนตัวนี้ hack ไม่ได้นะครับ เป็นรุ่นแรก นะครับของของ พวก เอ็น เอช สามสิบห้า เอ็น เอช สามสิบห้า ก็ดังมากนาฬิกาพวกที่สร้างแบรนด์ใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะมาใช้ เอ็น เอช สามสิบห้า กันนะครับ แต่ว่าถ้าชอบ เครื่องอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างตัวนี้ผมซื้อมาเพราะอยากได้ หก อาร์ สามสิบห้า โดยเฉพาะ เพราะว่า หก อาร์ สามสิบห้า เนี่ยปกติอยู่เฉพาะเรือนเป็นแสนนะครับ คุณต้องเล่นไปจนถึงพวกเกือบเกือบ Grand Seiko พวกราคากลางๆเนี่ยมันจะ ห้าหกหมื่นจนถึงแสนแปดหมื่น ตัวพวกอ่าแมส อ่าหรือพวกอ่า จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปจำหรอกเพราะว่าไม่คุ้ม <laughs> ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่านะครับนะครับ ตัวนี้จ่ายไปแค่ หมื่นกว่าบาทเอง แต่ว่าไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ Japan Made in Japan นะครับ เขียนว่า Made in Japan เลยข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็น หก movement นะครับ หก movement เดี๋ยวจะพิมพ์รายละเอียดไปให้ใน ในช่อง อ่า description <coughs> เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ